สวัสดีครับผมนนท์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Blockchain กันนะครับผมเป็นเทคโนโลยีที่กำลังบูมในช่วงนี้เลยนะครับผมโดยไอเทคโนโลยีเบื้องหลังของ Bitcoin เนี่ยอย่าง Blockchain เนี่ยกำลังถูกนำมาประยุกต์ใช้ ในหลาย ๆ อุตสาหกรรมเลยนะครับผมถ้าเป็นในไทยก็อย่างเช่น ธนาคารกสิกรไทยนะครับได้ใช้ Blockchain ในการเชื่อมโยงหนังสือค้ำประกันของคู่ค้านะครับทำให้ลดขั้นตอนด้านเอกสารลงจาก 24 ชั่วโมงเหลือเพียง 30 นาทีก็เท่านั้นเองนะครับผมและยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้านเอกสารลงถึง 2 เท่านะครับผม ธนาคารไทยพาณิชย์เองก็ไม่น้อยหน้านะครับก็ยังใช้ Ripple ในการโอนเงินข้ามประเทศนะครับผม ทดแทนระบบเดิมทำให้ประหยัดค่าธรรมเนียมและประหยัดเวลาลงไปเยอะมากๆเลยนะครับผม โดยในสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์และวิวัฒนาการของ Blockchain กันครับว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นมายังไงนะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่ปีไหนและตอนนี้มันมีกี่เวอร์ชันแล้วนะครับผมไปชมกันเลยครับ ก่อนที่จะมาเป็น Bitcoin นะครับคอนเซปต์ของ Blockchain เกิดขึ้นในปี 1991 นะครับโดยนักวิทยาศาสตร์มีนามว่า Stuart Haber และ Scott Stornetta นะครับผม ได้ให้ข้อเสนอในการใช้วิธีการบันทึกเวลาหรือ time stamp ลงบนเอกสารดิจิตอลนะครับเพื่อให้เอกสารดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถถูกเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขได้นะครับผม ต่อมานะครับในปี 1992 นะครับได้มีการนำเสนอระบบ Merkle Tree นะครับหรือ Hash Tree เพื่อให้สามารถเก็บข้อมูล หรือเอกสารหลายๆชุดเนี่ยเข้าด้วยกันเป็นบล็อกได้นะครับแต่ระบบนี้ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับ จึงไม่ค่อยมีการใช้งานจริงเกิดขึ้นนะครับ จนกระทั่งในปี 2004 นะครับมีนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์และผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การเข้ารหัสครับนามว่าเฮอร์ฟินีนะครับผมได้คิดค้นระบบที่เรียกว่า Reusable Proof of Work นะครับ ซึ่งต่อมาได้กลายมาเป็นระบบต้นแบบให้กับระบบ Proof of Work ของ Bitcoin นะครับผม มาถึงใน Blockchain รุ่นที่ 1 นะครับผมที่เขาเรียกกันว่ากำเนิด Bitcoin ในปี 2008 เนี่ยมี บุคคลหรือองค์กรที่ใช้นามแฝงว่าซาโตชิ นากาโมโตะนะครับ ได้เปิดเผย white paper ของ Bitcoin ครับที่ใช้เทคโนโลยี Blockchain ในการบันทึกธุรกรรมเกิดเป็นสกุลเงินดิจิตอลแบบกระจายศูนย์ตัวแรกของโลกนะครับโดย Blockchain รุ่นแรกเนี่ยถูกออกแบบมา เพื่อ ใช้สำหรับบันทึกธุรกรรมโดยเฉพาะนะครับและธุรกรรมแรกของ Bitcoin ที่ซาโตชิใช้ก็คือ ซาโตชิได้ส่งเงินให้เฮอร์ฟินี่นะครับผมจำนวน 10 เหรียญ นะครับผมนี่ก็เป็นธุรกรรมตัวแรกที่เกิดขึ้นในระบบบล็อกเชนของ Bitcoin นะครับ Blockchain ในรุ่นที่ 2 นะครับ กำเนิด Smart Contract ไอ้ Blockchain รุ่นที่ 2 เนี่ยมันก็คือ Ethereum นั่นแหละครับ Ethereum ที่ใช้ Smart Contract โดยคอนเซปต์ของ Smart Contract เนี่ยก็คือ ข้อตกลงที่สามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเองเมื่อเงื่อนไขครบตามที่ตกลงเอาไว้นะครับทำให้สามารถตัดเจ้าหน้าที่คนกลางที่ใช้ในการตรวจสอบเอกสารออกไปได้เลยนะครับผมและยังมีความปลอดภัยสูงเนื่องจากอยู่ในระบบของ Blockchain นะครับผม การมาของ Ethereum เนี่ยและ Smart Contract ทำให้เหล่าผู้พัฒนานะครับสร้างแอปพลิเคชันบน Blockchain ได้ จึงเกิด Decentralized Application นะครับผมหรือ DAAP ต่างๆ ที่มีตั้งแต่ Social Media กระดานขายของกระดานซื้อของพวกระบบ กู้ยืม หรือรวมไปถึงการ พัฒนาเกมในปัจจุบันนะครับผม มาถึง Blockchain ในรุ่นที่ 3 กันเลยนะครับ Blockchain ในรุ่นที่ 3 เนี่ยจะเข้ามาแก้ปัญหาของ scalability นะครับผม จุดอ่อนสำคัญของทั้ง Bitcoin และ Ethereum คือปัญหาด้าน scalability หรือความสามารถในการรับจำนวนธุรกรรมที่สูงขึ้น ทำให้เกิดปัญหาอย่างพวกความล่าช้าในการทำธุรกรรมพวก bottlenecking นะครับ เพื่อจะให้แก้ปัญหาตรงเนี้ย Blockchain รุ่นที่ 3 เนี่ยอย่างพวก Cardano พวก EOS พวก IOTA นะจึงมีการใช้เทคโนโลยีที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เช่น Sharding พวก Shielding Chain นะครับผม พวก Lightning Network อะไรพวกเนี้ยรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงระบบจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake ด้วยนะครับ และเทคโนโลยีอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่ง ก็จะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม Blockchain ในรุ่นที่ 4 AI หรือ Mass Adoption ณ ปัจจุบันยังไม่เป็นที่ชัดเจนเกี่ยวกับ Blockchain ในรุ่นที่ 4 นะครับ จะพัฒนาไปในทิศทางไหน จะไป ทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ย เนื่องจาก Blockchain ในรุ่นที่ 3 เนี่ยยังไม่ค่อยลงตัวดีนัก บางที่ก็บอกว่ารุ่นที่ 4 เนี่ยจะเป็นการประสานระหว่าง Blockchain เข้ากับเทคโนโลยี AI บางที่ก็บอกว่ารุ่นที่ 4 เนี่ยจะเข้ามาแก้ไขปัญหา Mass Adoption ที่ทำให้ Blockchain สามารถเข้าถึงคนทั่วไป สถานที่การศึกษาหรือธุรกรรมขนาดเล็กได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับ Blockchain ที่ระบุตัวเองได้อย่างเต็มปากเลยว่าเป็นรุ่นที่ 4 เนี่ยก็มี มาให้เห็นกันบ้างแล้วนะครับ เช่นพวก Multiversum พวก SWOM พวก Insula อะไรพวกนี้นะครับ ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยมีเป้าหมายอย่างชัดเจนเลยฮะ ก็คือ Mass Adoption ในส่วนของการประสาน AI เข้ากับ Blockchain นะฮะ ปัจจุบันเนี่ยยัง มีโปรเจกต์ที่พยายามที่จะทำอยู่นะครับ เช่นพวกGameFi Blockbit AI Noodle อะไรพวกนี้นะฮะ ตัวอย่างการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี Blockchain สำหรับงานบริการภาครัฐในประเทศต่างๆนะครับ สำหรับออสเตรเลียนะครับ วุฒิสมาชิกประเทศออสเตรเลียได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นเพื่อทำหน้าที่ขับเคลื่อนการนำ เทคโนโลยี Blockchain เนี่ยมาใช้ในกับประเทศออสเตรเลียในภาครัฐและภาคเอกชนนะครับในตั้งแต่ปี 2017 แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์ออสเตรเลีย ASX นะได้ประกาศ จะนำเทคโนโลยี Blockchain เนี่ยมาใช้เพื่อทดแทนระบบการหักบัญชีและการชำระเงิน ในปัจจุบันนะครับผม ในประเทศจีนนะครับก็จะมีระบบบริหารการจัดการกองทุนประกันสังคมโดยใช้เทคโนโลยี Blockchain นะครับการประเมินมูลค่า สินเชื่อที่อยู่อาศัยโดยใช้เทคโนโลยี Blockchain เป็นหลักนะครับ ระบบการบริหารการจัดการสินทรัพย์ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล Blockchain นะครับผม แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับส่วนในประเทศสหรัฐอเมริกา ก็จะมี ระบบการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านสุขภาพนะครับในแต่ละโรงพยาบาลนะครับ อนุญาตให้สามารถ ทำการซื้อขายหุ้นบิตคอยน์ได้นะครับอนุญาตให้ Blockchain smart contract มีผลบังคับใช้ทางกฎหมาย ได้นะครับอนุญาตให้ใช้เทคโนโลยี Blockchain กับตลาดหลักทรัพย์ในการซื้อขายหุ้นและจัดเก็บข้อมูลธุรกรรมต่างๆได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ หากมองย้อนกลับมาดูโอกาสและศักยภาพในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี Blockchain ในบ้านเรานะครับ เห็นว่า เมื่อไม่นานมานี้นะครับคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะครับกลต.นะฮะได้จัดงาน FinTech Day Challenge นะครับเพื่อประกวดผลงานนวัตกรรมด้านการเงินและการลงทุน การประกันภัย ให้พัฒนาต่อเนื่องอย่างมีประสิทธิภาพ และการปลุกกระแสให้ทุกภาคส่วนในตลาดทุนตื่นตัวและเตรียมพร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงด้านธุรกรรมทางการเงินและการลงทุนที่กำลังจะเกิดขึ้น ในความคิดส่วนตัวของผมแล้วนะครับผมคิดว่า ถ้าเอาเทคโนโลยี Blockchain มาใช้เนี่ย ในทิศทางในอนาคตของประเทศไทยเนี่ยเราควรที่จะ เอามาใช้กับการเลือกตั้ง นะครับ เพราะว่าการที่เราเลือกตั้งเนี่ยเราต้องการไม่ให้มีใครแทรกแซงในจุดนี้นะครับซึ่ง ข้อมูลมันจะเป็นแบบ Public นะฮะ ซึ่งทุกคนจะรู้หมด ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ทุกคนจะรู้แล้วก็จะไม่ยอมรับไอ้ตรงที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมถ้าเราเอามาใช้ในการเลือกตั้งได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ perfect มากครับแล้วก็ ในเรื่องของ โรงพยาบาลนะครับ บางทีการที่เราไป โรงพยาบาลมันจะมีแค่ เหมือนข้อมูลของ โรงพยาบาลนั้นๆ ถ้าเราไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเราก็ต้องไปกรอกข้อมูลใหม่ ข้อมูลเราก็จะไม่มีในตรงนั้นนะครับ ถ้าเราเอา Blockchain มาใช้ตรงนี้ อาจจะทำให้ ข้อมูลของคนไข้หนึ่งคนนะครับ กระจายไปทุกๆโรงพยาบาลเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นผลดีกับทางคนไข้แล้วก็โรงพยาบาลด้วยนะครับ ที่จะมีข้อมูลคนไข้ โดยที่จะไม่เสียเวลาไปซักประวัติเพิ่มนะครับผม ขอบคุณครับ